ครับหลังจากที่เราลบลับคมมีดแล้วมาเทสเบิ่งนะครับ ว่ามันได้การบ่นะครับ ในการเหลางานก้านลานนะครับ ก็พอดีผมสั่งก้านลานมานะครับ ก้านลานนี่มันเป็นก้านลานสดนะครับ ชุดนี้น่าจะสีดำงามนะครับ ก้านลานได้ตามที่ผมอยากได้นะครับ ดำๆมันๆนะครับ ตรงๆนะครับ เนื้อดำดีนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ตามหาครับดำๆทางนี้เขียวๆนะครับนี่ มาเข้ามาเอาออกนะ เขียวๆนี่ ออกมาแล้วเขาก็ได้แบบนี้เลยนะครับ เห็นบ่สวยๆนะครับ มา เดี๋ยวผมจะผ่านะครับ ผ่าก้านลานเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าสดมันก็ผ่าง่ายเฮ็ดง่ายนะครับ จัดไปครับ จากสดนี่ทำง่ายนะครับ จากก้านลานสดเนี่ย เดี๋ยวดูเหลี่ยมก่อนนะครับ มันก็ผ่าง่ายๆเลยนะครับสำหรับงานก้านลานนะครับ ถ้าเป็นก้านลานสดนะครับนี่ แทบจะไม่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายนะครับ มันจะไปของมันโดย อัตโนมัติเลยนะครับ ผ่าเสร็จเราก็จะไปเหลากันนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่ มาที่นี่มาเหลาครับ ทดสอบคมมีดนะครับ เพราะว่าผม เหลาไม้เมื่อกี้นี่นะครับ รับไม้นะครับ รับคมมีดมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับได้การไหมครับ ก้านลานสวยครับชุดนี้นะครับ บอกเลยว่าถูกใจมากนะครับ ให้เครดิตน้ามนตรีเลยนะครับ เพราะว่าผมสั่งกับน้ามนตรีมานะครับ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับ สำหรับงานก้านลานนะครับ เขาก็เหลาแบบนี้นะครับเนาะ เส้นตอกเส้นนี้ผมจะทำเป็น เส้นตอกเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงก็คือนูนกลางนะครับ เก็บขอบนะครับ ไล่ลงมาทาง ที่เราจะทำด้ามนะครับ ส่วนปลายตอกจะหนานูนนะครับ เป็นงานเม็ดแตงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เสร็จหนึ่งเส้นนะครับ งานเม็ดแตงนะครับ เดี๋ยวครับ